ผู้ชายคนนี้ด้วย
ค่ะคุณระเบียบรัตน์คะขออนุญาตทีนี้ในมุมของน้องก็คือเด็กเนี่ยนะคะที่เกิดมาแล้วเนี่ยถ้าเขาจะต้องเติบโตไปในอนาคตโดยมีความคลางแคลงใจที่ติดตัวไปจนถึงอนาคตเนี่ยในมุมคุณระเบียบรัตน์คิดว่าจะเป็นยังไงดีอะคะ
อ๋อไม่ต้องการแคลงหรอกค่ะนะคะเพราะพ่อของเขาชื่อฟิล์มค่ะ
ให้เชื่อให้เด็กคิดอย่างนั้นเลย
แน่นอนเลยค่ะแน่นอนเลยค่ะนะคะจนถึงวันตายของเด็กคนนี้เลยค่ะพ่อของเขาจำไว้นะลูกคือชื่อฟิล์มรัฐภูมิ
เพราะฉะนั้น
เพราะก่อนจะมาถึงตรงนี้แล้วมันน่าจะมีการคุยกันแล้วตกลงกันไม่ได้หรืออะไรก็สุดแล้วแต่
เดี๋ยวก่อนนะครับ
แล้วแม่แดงไม่เคยบอกว่าใครเป็นลูกใคร
คุณยังยืนยันขออนุญาตใช้
ยืนยันเลยยืนยันเลย
ค่ะ
อ๋อไม่ต้องการแคลงหรอกค่ะนะคะเพราะพ่อของเขาชื่อฟิล์มค่ะ
ให้เชื่อให้เด็กคิดอย่างนั้นเลย
แน่นอนเลยค่ะแม่แดงไม่เคยบอกว่าใครเป็นลูกใคร
คุณยังยืนยันขออนุญาตใช้
ยืนยันเลยยืนยันเลยพ่อของเขาชื่อฟิล์มค่ะแม่แดงไม่เคยบอกว่าใครเป็นลูกใครพ่อของเขาชื่อฟิล์มค่ะ
คุณยังยืนยันขออนุญาตใช้
ยืนยันเลยยืนยันเลย
ให้เชื่อให้เด็กคิดอย่างนั้นเลย
แน่นอนเลยค่ะ